สวัสดีค่ะทุกคนพามาช็อปอีกแล้วค่ะ นี่ค่ะทุกคนอันนี้มาโซนเครื่องสำอางค่ะทุกคนก็จะยืนนานนิดหนึ่งอย่างที่บอกค่ะทุกคนลายหูลายตาไปหมดค่ะ ไม่รู้ว่าจะเลือกอันไหนดีนะทุกคนถ้าไม่ได้คิดมาแต่บ้านก็จะยืนงงอยู่นิดหนึ่งค่ะว่าเออว่าจะซื้ออะไรนะทุกคน เนี่ยก็เดินดูก่อนค่ะทุกคนว่ามีอะไรน่าซื้อมีอะไรลดบ้างนะทุกคนเพราะบางครั้งเราเจอป้ายรถเราก็ จะแวะค่ะทุกคนนี่ค่ะ ของใช้ของกินค่ะทุกคนมีเยอะแยะค่ะ ให้ชมบรรยากาศค่ะทุกคนก็จะประมาณนี้ค่ะ ของใช้ค่ะทุกคนยาดมยาหม่องที่เราขาดไม่ได้นะทุกคน ต้องมีติด ไว้ค่ะทุกคนอันนี้พามาดูโซนอาหารค่ะทุกคนโซนอาหารโซนขนมค่ะ นี่ค่ะทุกคนสีสันน่าทานมากค่ะทุกคนขนมหวานค่ะ แล้วก็จะมาโซนนมค่ะทุกคนอันนี้มาแต่ละครั้งต้องมาโซนนี้บ่อยๆนะทุกคน ชอบกินนมเปรี้ยวค่ะก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน ให้ชมบรรยากาศค่ะ อันนี้มาดูตู้ แช่น้ำผลไม้ค่ะทุกคนมีเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ บางครั้งก็เลือกไม่ถูกเหมือนกันค่ะทุกคน นี่ค่ะให้ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆค่ะ แล้วแต่ความชอบหยิบได้ตามความชอบเลยค่ะทุกคนอันนี้ก็จะมาโซน เครื่อง นี่ค่ะทุกคน ของหวานปรุงน้ำตาลนมนะทุกคน ก็มาโซนนี้เลยค่ะ นมกาแฟค่ะทุกคนนี่ค่ะเป็นโซนที่เราอันนี้ก็โซนแวะบ่อยเหมือนกันค่ะทุกคน เป็นสิ่งที่ต้องซื้อต้องกินนะทุกคนโซนขนมปังค่ะอันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ต้องต้องแวะตลอดเหมือนกันค่ะทุกคนโซนขนมก็จะดูว่ามีอันไหนลดราคาบ้างค่ะทุกคน บางครั้งเราไม่ได้คิดมาแต่บ้านเราก็จะดูว่ามีอันไหนลดบ้าง ที่น่ากินบ้างเราก็จะหยิบมาค่ะทุกคน ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ก็จะบอกว่ามีเยอะจนบางครั้งก็เลือกไม่ถูกค่ะทุกคนว่าจะเอาอะไรดี เออทุกคน ให้ชมค่ะของอร่อยอร่อย แต่ละคนชอบไม่เหมือนกันค่ะชอบอันไหนหยิบได้เลยค่ะก็จะประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็กลับมาที่โซนขนมค่ะทุกคน โซนขนมโซนนมค่ะ ขนม ลูกอมก็มีเนี่ยทุกคน ให้ชมค่ะ